สวัสดีน้องเอ๋ยค่ะ
อันเนี้ย
<laughs> มาอีกแล้ว น้องเอ๋ยแนะนำสถานที่ตรงนี้อยู่นะฮะ
อยู่ทุกร็อกค่ะ ตรงนี้เป็นสมาคมนิสิตเก่าค่ะ
โอเคคุยกับพี่ป๊อปนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องเอ๋ย พี่ทีนะคะรวมถึงอ่า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพระบรมรูปสองรัชกาลค่ะ
ชอบเราเรือมากดีใจมากค่ะ ตอนนี้พี่ป๊อปบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ อยู่ในขบวนของคณะครุศาสตร์ของเรานะครับ ซึ่งกำลังจะเดินไปที่พระบรมรูปสองรัชกาลในที่พระบรมรูปสองรัชกาลแล้วนะครับ ของจุฬาเพื่อที่จะมา มาถวายบังคม งานเอ่อวันปิยะ สวัสดีพี่ป๊อปครับพี่ป๊อปรู้สึกยังไงครับวันนี้
สวัสดีค่ะภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
<laughs> ปีที่แล้วไม่ได้มาเหรอฮะ
ไม่ได้มาค่ะ
ปีนี้ไม่ได้ปีนี้ก็เลยตั้งใจมานะฮะ
ปีนี้โชคดีมากเลยค่ะ มากับท่านอาจารย์นะคะ
มากับท่านอาจารย์นะครับอาจารย์อาจารย์สวัสดีนะครับอาจารย์รู้สึกยังไงครับวันนี้
ท่านอาจารย์พามาค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มที่เราได้ชาวอุบลมาเป็นแนวร่วม ชาวอุบลจะต้องรู้ต้องเรียนรู้ facility ของจุฬาให้ครบนะคะ
โอเคครับ
ไม่ใช่อยู่แต่อาคารประชุมสุขนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆมอราชธานีมาดูแน่นอนครับ
อ่าดีมากดีมาก
ขอบพระคุณครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการแล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าเพื่อนๆก็ยัง อยู่กันอยู่ แล้วก็จะมีเอ่อท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์เชียร์พีมุสาโฮนะครับขั้นตอนของการถ่ายภาพนะครับ ทุกท่านก็เริ่มที่จะเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว เนื่องจากแดดในวันนี้ค่อนข้างร้อน น้องเอ๋ยรู้สึกยังไงไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่ไม่ร้อนเลยค่ะคุณพี่
ซาใช่ใช่ ซึ่งท่านอาจารย์ก็คือยังเอ่อ
ใช่
alert
รอสิ ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะได้ถ่าย
ตอนนี้เราเสร็จจากงานปิยมหาราชแล้วนะครับกำลังจะเดินไปเอ่อถ่ายภาพกับ เอ่อตึกต่างๆของจุฬานะครับ กับอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆในสาขาของเรานะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่ที่ <laughs> อนุสาวรีย์นะครับพี่ปอบ อันนี้เรามาตั้งแต่กี่โมงฮะประมาณ
ค่ะ แปดโมงได้
แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะ
ประมาณ
ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ก็คือวันนี้ได้ photobook หนึ่งหนึ่งเล่มเลย
ใช่ซึ่งพิธีจริงๆเนี่ยประมาณ
ปิดเลยมองไม่เห็นเลยว่าเป็นใคร
ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ